เมื่อชีวิตของคุณดำเนินมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต คุณอาจจะตั้งคำถามว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และเมื่อคุณรู้คำตอบ คุณอาจจะตั้งคำถามใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ แต่สุดท้าย ที่จริง คำตอบของคำถามที่ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร นั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็ได้ เพราะงั้น ลองสังเกตรอบตัวคุณให้ดี เพราะคำตอบที่คุณหาน่ะ อยู่กับสิ่งต่างๆที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขยังไงล่ะ สุดท้ายนี้ คำตอบของคุณอาจจะต่างจากผมก็ได้สวัสดีครับ ชื่อของผมมันไม่ได้สำคัญอะไร แต่ในวันธรรมดาวันหนึ่งที่น่าเบื่อของผม ผมได้เจอกับใครคนหนึ่งที่จะทำให้ผมรู้คำตอบของการมีชีวิตอยู่ เฮ้อ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะ ผมนึกคำถามนั้นไป ในขณะที่ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ห้องเรียนที่ผมนั่งอยู่ เอ่อ อ้าว ไม่มีใครเลยนี่นา เฮ้อ หืม มืดจังเลย เธอนั่งทำอะไรอยู่หรอ ทำอะไรกันนะ
<sighs>
ทุกวันได้แต่สงสัยว่าเธอนั่งทำอะไรอยู่น่ะ คำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวผม หลังจากนั้นเวลาที่ผมรู้สึกตัวว่าอยู่คนเดียว ผมก็จะเดินไปดูเธอ แต่แล้ว วันหนึ่ง เธอก็หายไป แต่ยังไงผมก็ยังเดินไปดูเธอทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมก็รู้สึกตัวว่า ผมนั้นไม่ได้นั่งในห้องของตัวเองอยู่คนเดียว
นี่นาย รู้หรือเปล่าว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
นั่นสิ เราอาจจะมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้คนที่ได้พบพานกับเรามีความสุขก็ได้นะ เมื่อผมพูดประโยคนั้นออกไป ไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีแต่เพียงความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากเราสองคนเท่านั้นเอง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ